สวัสดีครับ นี่พบกับหัวเหม็น channel คือเก่า นี่เฮาก็สิมาขยาย พันธุ์ Philodendron White Princess เนาะ อ่าทางด้านเฮาก็สิ ยังบ่ทันได้เปิดแบงเปิดขายแต่เน้นการขยายพันธุ์ว่าเฮาก็สิตัดเป็น คอคอคอแล้วก็สิเป็นยอด นี่ ส่วนนี้ก็สิเอาไป เอ่อ ปักชำ เนาะ ขยายพันธุ์ เฮาก็สิเน้นแม่พันธุ์ก่อน เฮาก็เลย ต้องเฮ็ดเป็นแบบนี้เนาะ นี่ตัวนี้ถ้าตัวใดมีรากแบบนี้ก็คือเฮานำไปปลูกลงดิน หรือว่าใช้ปูนแดงทาแผลก่อนก็ได้เนาะ นี่หรือว่าแช่น้ำยาฆ่าเชื้อ นี่เฮาก็สินำไปปลูกลงดินได้เลยเพราะว่ารากอากาศเขาแข็งแรงแล้วมีรากเขาก็สามารถปลูกได้แบบนี้ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกัน เขาสิเฮ็ดวิธีใดเฮ็ดแบบใด ชมกันครับผม เราจะมาเบิ่งวิธีการตัดเนาะ ตรงนี้จะให้อาจารย์ ตัด เราต้องเลือกคอ
ตัวเนี้ยรากอากาศ
เลือกตาเนาะ
รากอากาศมันนิดเดียวเอาลอง
อืม
ไม่ต้องไปตัดมากตัดเนี่ย เจาะเขาสักครึ่งหนึ่งบีบ แปะ
อืม
อืม
ต้องใช้ความชำนาญแน่เนาะ basic
อ่า เบสิกในการตัด
basic ในการตัดเนาะเดี๋ยวจะไปโดนใบ
อืม
เสียดายการตัดเท่ากับสิเบิ่งรากอากาศ
ดูรากอากาศ
นี่เบิ่งรากอากาศ
ดูตุ่มราก
ตุ่มรากอากาศเบิ่ง
เนี่ยตัดอย่างนี้เนี่ยเอาปลายคัตเตอร์เนี่ย
อืม
จิ้มลง
อืม
เพื่อที่จะไม่ให้ใบมันขาดนะใบตัวนี้ตัวแม่เลี้ยงมัน
อืม เนี่ยนะจะได้มาประมาณนี้
เนี่ยตาเขาจะงอกขึ้นมาตรงนี้อันนี้รากอากาศ
อ่า อืม สาเหตุที่เฮาเป็นหยังคือตรงนี้รากอากาศเพราะว่าไว้ถ้าดูดน้ำเลี้ยงน้ำหยังไปเลี้ยงใบเลี้ยงหยังเขาเนาะเพราะว่าเฮา ตัดแยกเขา นี่นอก็ออกมาจากนี่ประมาณนี้ การตัดก็สิตัดยากแน่เนาะเพราะว่ามันเป็นคอ คอสั้นเนาะคอติดกัน นี่ จะถ้าถ้าแบบนี้จะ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 ง่ายแน่จังหน่อย
ตัดไม่เป็นก็ไม่ได้ผล
แมน
ตัด นี่ลักษณะนี้ ห่อเลย
ห่อเลยเพราะว่ามันบ่มี
ตัวนี้เราได้สองสามต้น
เออนี่
ตัวที่มีรากดีแล้วก็ไปปลูก
อืม
ดูว่าอากาศด้านบนจะมีไหมถ้าไม่มีก็ไม่ต้องตัด
นี่
เนี่ยต้องเช็ค ถ้าจะไปอบห่อรากก็ไม่ขึ้นเอาปลูก
เน่าเสียถิ่มเนาะ
เสียเสียเวลา
เนี่ยก็คือ บ่มีรากอากาศ ประมาณนี้
นี่ก็สามารถตัดได้แยกได้เนี่ย นี่ก็ได้ไปใบหนึ่ง
อืม
แล้วก็มา ยอดนี่โอเค
ประมาณนี้เนาะ วิธีการห่อเนาะ เราต้องห่อห่ออย่างระวังเพราะว่าลาอากาศเขาหักง่ายมันเปราะบางมันกรอบ นี่เราก็สิห่อตามยอดเราต้องค่อยๆถ้าเราเฮ็ดแห้ง มันก็สิหักหักแล้วมันมันบ่แม่นหยังนี่มันอัน อิหยังก่อ มันมันนานยาว นี่เราต้องค่อยๆมือนุ่มๆเราสิเฮ็ดฟ้าวบ่ได้เนี่ยมันมันมันบ่คือ ไม้ ชนิดอื่นเนาะ เนี่ยเราก็สิ ใส่ถาดหลุมห้าสิบคือเก่า นี่ ประมาณนี้นะ เราก็สิห่อแบบคือไม้ฟิโลต่างๆนี่ แต่ว่าเราสิบ่เฮ็ดให้ แน่นเกินไปเนาะหรือว่าหลวมเกินไปประมาณนี้ ห่อรากอากาศเขา เรา นี่ประมาณ ให้มันลงหลุมพอดีอันนี้ผมก็สิเว้นตาจากห้าสิบสิเหลือยี่สิบห้าเพราะว่าใบมันใหญ่มันมันสิแหย่กัน นี่ นี่แม่พันธุ์สันยอด นี่ประมาณนี้ ห่อคือเก่า เฮ็ดวิธีง่ายๆแล้วก็ได้ผลไวแล้วก็ ขยายพันธุ์ได้จำนวนหลายเนาะ นี่ ก็ เว้าผิดเว้าถูกแน่เนาะคนเว้าบ่เก่ง ขอโทษขออภัยเนาะ นี่ อันนี้ หลังจาก ที่เราเอ่อชำด้วยสแฟกนมอสเสร็จแล้ว เราก็ นำมาเข้าห้องอบเนาะ ห้องอบก็สิช่วยลดการคายน้ำลด การนั่นแหละอากาศพอดีชุ่มชื้นให้เขาเนาะ สำหรับผู้ที่ บ่มีห้องอบเราก็สามารถควบควบแน่นก็ได้ควบแน่น ก็ได้เนาะ นี่หรือว่าหาวัสดุเอ่อสิ่งรอบรอบตัวเรามาประดิษฐ์ประดอยเป็นห้องอบน้อยๆก็ได้เราบ่ต้องเฮ็ดใหญ่เพราะว่าอันนี้มันเป็นสวนใหญ่เราต้องเฮ็ดใหญ่เรามีอยู่สองห้อง ห้อง ทางพุ่นแล้วก็ ทางนี้เนาะ นี่ก็สิประมาณนี้ ประมาณ เดือนเดือนหนึ่งเนาะหรือว่ายี่ยี่ยี่สิบกว่ามื้อก็ได้สามอาทิตย์ก็ได้สิประมาณนี้ล่ะรากเขาก็สิระบบรากเขาก็จะออกมา ดีแล้วก็ได้ผลหลายเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย หัวเหม็น channel ก็มาให้ความรู้แบ่งปันหรือว่า ผู้ใดที่รู้แล้วก็สามารถเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางก็ได้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหัวเหม็น channel เนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ